สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่ทุกคน เมื่อนี้กับวันที่ 29 เดือนธันวาคมพ.ศ. 2564 ครับผม วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว แม่เนาะครับ แม่ของแท้ครับนี่ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง นี่นะครับแม่นี่ กีบใบหูดำอยู่ครับผม คอเขาก็ดำอยู่ครับกีบเล็บกีบเท้างามนะครับเด้อ เรื่องคอเรื่องท้องหลายเนาะครับเนาะแม่นี่ นั่นนะครับเรื่องคอเรื่องท้องคนหลาย ความสูงที่อยู่ระดับ140บวกเด้อครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ แม่นี่คมตัวมาได้2 เดือนครับนี่ ยังประกันท้องวันใดเด้อครับเด้อยังเช็คท้องวันใดเนาะครับเนาะ ถ้าเช็คท้องกับย่านตัวอ่อนมันหลุดอะครับ3 เดือน 4 เดือนนี่ก็เช็คให้กันได้อยู่เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใด2 เดือนว่าเช็คได้ก็แล้วแต่นะครับเด้อ อยากเช็คก็เช็ครถเนาะครับเนาะแต่ว่าหัวเฉยบ่เช็ค แต่ว่าให้รับประกันว่าถ้าบ่ติดสมให้อีกเทื่อนึงบ่ได้บ่ได้ครับผม รับปากตรงนี้เลยนะครับเนาะถ้าบ่ติด ถ้าสมบ่ติดนี่หัวเฉยรับสมให้อีกเทื่อนึงนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ ถ้ามีอาการติดสัดมาอีก นี่นะครับออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยครับนี่หัวแม่นี่ เรื่องคอเรื่องท้องหลาย ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อน เพิ่นครับ หัวนมเพิ่นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะบ่ขาดบ่เกินครับผม เป็นงัวออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยครับผมมา ได้การครับกันแนวนี่ เมื่อเท่านั้นครับทางเชียง เห็นว่าดมมือคน มีสองแม่นำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับด้วยครับเด้อ นี่นะครับแม่หนึ่ง ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขา นี่อีกแม่หนึ่งแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะ แม่นี่ออกเหลืองๆเทาๆนะครับแม่นี่ มีอีกแม่หนึ่งนะครับเนาะคมโตมาคือกันครับผม เกือบเข้า2 เดือนนะครับเนาะแม่นี่ ราคาเปิดไว้ซ้ำกันนะครับเด้อ นะครับหัวนมเพิ่นนี่น้อยอยู่นะครับ แม่นี่เนาะครับเนาะ งัว แดงแดงเข้มเข้มสีซ้ำๆ44,000คือกันนะครับเด้อ งัวสมไว้แต่ว่าเปิดขายราคามิตรภาพมิตรภาพนะครับเนาะ ไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง ว่าได้มักบ่ นั่นนะครับจีมีเพิ่นดำนะครับเนาะ คอเข้าดำ เป็นสีน้ำตาลใหม่เลยครับงัวแม่นี่นะครับเนาะ นี่ครับสองแม่นี่นะครับเด้อเปิดไว้44,000ซ้ำกันครับผม มิตรภาพถือเป็นถือครับ ครับเพิ่งไรครับผม ลำโตเพิ่นยาวเพิ่นยาวนะครับเนาะ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยครับ นั่นแหละครับผม นี่แหละครับแม่หนึ่ง ออกสีน้ำตาลใหม่นะครับเนาะโอ้เชื่องครับแม่นี่ ใครยังสี่บ่ต้องห่วงนะครับเด้อ เชื่องเป็นเชื่องครับนี่ เมื่อเชื่องแน่นอนครับขนาดนี้ จับได้รูปได้ใบได้คนแปลกหน้าจับได้ใบได้รูปได้ครับได้การครับ เป็นสีน้ำตาลใหม่เลยนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัว สีเข้มๆเนาะครับเนาะได้การครับแม่นี่ จีบเล็บจีบเท้าเบิ้งมาเลยครับผม ยังอ่อๆอยู่ครับผม โอ้นะครับจีบเล็บจีบเท้าขึ้น เชื่องไม่เชื่องนะครับเนาะเอา ตื่นแน่ครับผม ไม่เคยสัมผัสกินนะครับเนาะนั่นแหละครับ เบิ้งกันเลยครับเบิ้งกันเลยครับ นั่นแหละครับความเชื่องของเพิ่น สองแม่นี่นะครับเด้อรับประกันขาทกแล้ว ขาทกขาถอนหางหมกหางดอกนะครับเนาะคือเก่าครับผม นี่ครับสองแม่นี่นะครับเด้อ ขาทกขาถอนหางหมกหางดอกรับประกันให้ครับผม ก็มีอีกแม่หนึ่งที่มานำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับนะครับเนาะ เป็นงัวออกลูกกระทบ FC ทักมาครับผม แม่นี่ก็ค้มตัวไว้คือกันนะครับเนาะ ตามตัวนี้นะครับเนาะ ผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่งคือกันครับผม 58,000ครับเนี่ย ฉลองปีใหม่นะครับเนาะงัวลูกกระทบ แข้งขาเขาเข้าเบิดเท่านั้นครับทางงาม จีบเล็บจีบเท่ากันงามเป็นงามครับ